สตรีผู้หนึ่งซึ่งถูกจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาในฐานะผู้ถวายของมีรสอันประณีตเป็นเลิศเธอคือพระนางสุปวาสาพระธิดาของกษัตริย์แห่งราชวงศ์โกลิยะผู้มีวาสนาอันยิ่งใหญ่และมีเรื่องราวที่แปลกกว่าหญิงใดในโลกหลังจากอภิเษกสมรสกับพระราชกุมารฝ่ายศากยะพระนางก็ทรงครรภ์แต่ครรภ์นี้ผิดกว่าหญิงอื่นๆเพราะพระนางตั้งครรภ์ยาวนานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันจึงประสูติพระโอรสนามว่าศรีวลีกุมารผู้มีบุญบารมีสูงส่ง ไม่นานหลังจากนั้นพระนางได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาฟังพระธรรมเทศนาจบก็เกิดดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันในบัดนั้นพระนางสุปวาสาตั้งใจทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระพุทธองค์และพระภิกษุสงฆ์อย่างประณีตและเต็มด้วยความศรัทธา เมื่อเสวยพระกรยาหารเสร็จพระพุทธองค์ได้ตรัสกับพระนางว่าดูก่อนสุปวาสาผู้ถวายโภชนาหารแก่ผู้รับย่อมให้สิ่งประเสริฐห้าประการคือให้อายุให้วรรณะให้สุขะให้พละและให้ปฏิภาณ ให้อายุผู้ให้ทานย่อมมีอายุยืนยาวทั้งในภพนี้และภพหน้า ให้วรรณะผู้ให้ทานย่อมมีผิวพรรณผ่องใสมีรูปร่างหน้าตางดงามทั้งในภพนี้และภพหน้า ให้สุขะผู้ให้ทานย่อมมีความสุขกายสบายใจทั้งในภพนี้และภพหน้าให้พละผู้ให้ทานย่อมมีกำลังกายที่แข็งแรงมีกำลังใจที่เข้มแข็งทั้งในภพนี้และภพหน้าและให้ปฏิภาณผู้ให้ทานย่อมมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาและยังทรงสอนต่อว่าผู้ให้สิ่งใดก็ย่อมได้รับสิ่งนั้นกลับคืนมา พระโอรสของพระนางแม้เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่กี่วันแต่กลับมีกำลังกายแข็งแรงราวกับเด็กวัยเจ็ดขวบคอยช่วยบิดามารดาจัดแจงภัตตาหารด้วยความขยันขันแข็งจนพระสารีบุตรเถระสังเกตเห็นและชักชวนให้บวชเมื่อได้รับอนุญาตจากบิดามารดาศรีวลีกุมารก็บวชในสำนักพระสารีบุตรและไม่นานก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในกาลต่อมาพระบรมศาสดาขณะประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารเมื่อทรงสถาปนาอุบาสิกาผู้เลิศในด้านต่างๆก็ทรงสถาปนาพระนางสุปวาสาโกลิยธิดาให้เป็นเอตทัคคะในฝ่ายผู้ถวายของมีรสอันประณีตเป็นเลิศนี่คือเรื่องราวของสตรีผู้ให้ด้วยใจบริสุทธิ์และเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้ว่าการให้ไม่เพียงสร้างความสุขแก่ผู้รับแต่ยังสร้างคุณค่าและผลอันงดงามกลับคืนมาสู่ผู้ให้ด้วยเช่นกัน